กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ นำโชค Channel นะครับเนาะนำโชค Channel วันนี้ได้นำพาตัวเลขสวยๆมาเป็นแนวทางให้กับ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ หลายคนเพื่อนก็ถามมา ว่า บ่จุดเอา หวยลาวให้ได้บ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาตามคำเรียกร้องเลยครับเด้อจุด หวยลาวหวยลาวเด้อครับดูมื้อนี้เด้อหวยลาวประจำวันที่ 27/9/64 เนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ ทางช่องไม่ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมหรือ FC ทั้งหลายเนี่ยเล่นการพนันนะครับเด้อห้ามเล่นการพนันเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ไปชมกันเลยครับ นี่เนาะครับเนาะตัวเลขก็ออกได้มาครบทั้ง3ตัวแล้วเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้เนาะครับเนาะนำโชค Channel ฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ